ใช้คนไม่สงสัย ถ้าสงสัยไม่ใช้ คุณเคยไม่ทำตามสัญญาในชีวิตกี่ครั้ง เวลาพูดถึงคำสัญญาที่เกี่ยวกับสามก๊ก จะมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะโด่งดังและถูกพูดถึงอยู่เสมอ จนกลายเป็นวลีเด็ดที่ใครต่อใครหลายคนนำไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต นั่นคือคำพูดที่ว่า ใช้คนไม่สงสัย ถ้าสงสัยไม่ใช้ หมายความว่าหากเรามอบหมายงานหรือหน้าที่ให้กับใครแล้ว แสดงว่าเรามั่นใจในตัวคนที่มอบหมายงานให้ เพราะหากใช้เขาไปทำงานแล้วมานั่งสงสัยหวาดระแวงอยู่ภายหลัง แบบนี้สู้ไม่ใช้ตั้งแต่แรกเสียดีกว่า เพราะขนาดตัวเองยังไม่มั่นใจ สมัยสามก๊กมีขุนศึกหนุ่มนามว่าซุนเซ็ก เป็นขุนศึกที่มีกำลังวังชา มีความสามารถในการต่อสู้ที่เก่งกาจ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีฝีมือแห่งยุคสามก๊ก ซุนเซ็กเป็นบุตรของซุนเกี๋ยนอดีตขุนพลใหญ่ เมื่อพ่อจากไปตั้งแต่เขายังหนุ่ม จึงทำให้ซุนเซ็กต้องสร้างเนื้อสร้างตัว รวบรวมกำลังพลเพื่อที่จะพลิกฟื้นตระกูลซุนให้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในช่วงที่ซุนเซ็กเริ่มสะสมกำลังพล ตีเมืองเพื่อขยายอำนาจในบริเวณแถบดินแดนกังตั๋งอยู่นั้น ซุนเซ็กก็ต้องเข้าทำศึกกับเล่าอิ้วเจ้าเมืองยังจิ๋ว ซึ่ง ณ ตอนนั้นซุนเซ็กหารู้ไม่ว่าตัวเขากำลังจะได้เพชรที่หลบซ่อนอยู่ในทัพของเล่าอิ้ว เพชรเม็ดนี้ถูกเล่าอิ้วมองข้ามและแต่งตั้งให้เป็นเพียงหัวหน้ากองลาดตระเวน แค่เพราะว่าอายุยังน้อยจึงยังไม่สมควรได้เป็นแม่ทัพใหญ่ เพชรเม็ดนี้มีชื่อว่า ไทสูจู้ วันหนึ่งไทสูจู้ได้ข่าวที่ซุนเซ็กออกลาดตระเวนอยู่บริเวณแถบนั้น ขุนศึกอย่างไทสูจู้ที่มีพร้อมทั้งความกล้าบ้าบิ่น ฝีมือและความไฟแรงฉบับคนหนุ่มจึงรีบควบม้าออกไปหวังจับเป็นซุนเซ็กมาให้ได้ เมื่อไปถึงไทสูจู้พบซุนเซ็กกำลังลาดตระเวนชัยภูมิและมีทหารติดตามเพียงไม่กี่คน ไทสูจู้จึงตะโกนท้าทายและควบม้าเข้าท้ารบทันที ฝ่ายซุนเซ็กเห็นไทสูจู้พุ่งตรงเข้ามา เมื่อไม่ทราบว่าเป็นใครแต่มาแบบนี้ไม่ประสงค์ดีแน่ๆ จึงควบม้าเข้าต่อสู้ด้วย ทั้งคู่รบกันชุลมุน ถึงแม้รบกันดุเดือดจนตกม้าก็ยังวิ่งเข้าต่อสู้กันจนอาวุธหลุดมือ และใช้เพียงกำปั้นหมัดต่อยกันตามวิถีลูกผู้ชาย การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสีและดุเดือด เมื่อเล่าอิ้วทราบข่าวจึงสั่งการให้ทหารยกพลรีบตามไปสมทบไทสูจู้ทันที ส่วนฝั่งซุนเซ็กก็มีทัพเสริมเช่นกัน ลูกน้องคนสนิทอย่างอุยกายและทียอเภาก็รีบยอกพลตามออกมาช่วยเจ้านายหนุ่ม การต่อสู้ของทั้งคู่จึงต้องยุติลงชั่วคราว แต่ต่างฝ่ายต่างก็คว้าของสำคัญของอีกฝ่ายมาไว้ได้ ซุนเซ็กได้เสื้อคลุมของไทสูจู้กลับมา ส่วนไทสูจู้ก็ได้หมวกซุนเซ็กกลับมา เมื่อไทสูจู้กลับเข้าเมืองพร้อมหมวกเหล็กของซุนเซ็ก เล่าอิ้วจึงเล็งเห็นถึงผลงานชิ้นเอกในครั้งนี้ จึงได้แต่งตั้งไทสูจู้ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ ให้นำกำลังพลเข้าห้ำหั่นกับซุนเซ็กทันที ไทสูจู้ก็ยกทัพเข้าต่อสู้ด้วยซุนเซ็กชนิดที่สู้กันหนนี้ดุเดือดกว่าหนที่แล้ว ยิ่งเจอขุนศึกที่เก่งกล้าแบบนี้เหมือสอดังสะท้อนเห็นตัวเองในกระจก ขุนศึกทั้งคู่ก็แอบยิ้มดีใจอยู่ลึกๆที่ได้พบกับคู่ต่อสู้ที่เก่งฉกาจสมน้ำสมเนื้อ ยิ่งสร้างความมุมานะที่จะเอาชนะให้กับทั้งสองคนมากยิ่งขึ้น ขณะนั้นเองฝั่งไทสูจู้ก็ต้องพบกับข่าวร้าย เมื่อเหตุการณ์เกิดหักมุมตัวเขาตกหลุมพรางศัตรูเข้าอย่างจัง เมื่อไทสูจู้ทราบว่าเล่าอี้วนั้นเสียเมืองไปเสียแล้ว เพราะทัพของจิวยี่มือขวาของซุนเซ็กได้แอบลอบตีเมืองไปในขณะที่ไทสูจู้ออกมา ทั้งหมดนี้คือแผนของจิวยี่ที่ต้องการล่อให้ไทสูจู้และทหารออกจากเมืองเพื่อง่ายต่อการเข้าตี ฝั่งเล่าอี้วพอเห็นว่าเมืองนั้นแตกแล้ว ก็รีบพาทหารที่รอดตายหนีไปยังเมืองอื่นทันที โดยไม่สนใจไยดีต่อไทสูจู้ทิ้งไทสูจู้เอาไว้กลางสมรภูมิไทสูจู้จึงรวบรวมกำลังพลที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดไปตั้งหลักที่เมืองเกงกวน หลังจากที่ซุนเซ็กและจิวยี่ได้ฉลองกันเพราะยึดเมืองของเล่าอี้วมาได้แล้ว จิวยี่มือขวาผู้เปรียบเสมือนพี่น้องร่วมสาบาน ก็ได้เสนออุบายจับตัวไทสูจู้แก่ซุนเซ็ก ทำให้ซุนเซ็กถูกใจเป็นอย่างมากเพราะซุนเซ็กเป็นผู้นำที่ชอบคนเก่งมีฝีมือ และคนเก่งระดับไทสูจู้ย่อมต้องเข้าตาซุนเซ็กอย่างแน่นอน และแล้วด้วยแผนการที่วางเอาไว้ซุนเซ็กและจิวยี่ก็ได้จับเป็นไทสูจู้ได้ในที่สุด เมื่อซุนเซ็กจับเป็นไทสูจู้ได้แล้ว ก็เกลี้ยกล่อมให้มาเข้าร่วมกำลังพลของตนด้วย และเมื่อไทสูจู้รู้ความจริงว่าตนเองนั้นถูกเล่าอี้วทอดทิ้งเอาไว้อยู่เพียงลำพัง เล่าอี้วหาได้มีความห่วงใยใดๆต่อตนเอง ไทสูจู้ก็เจ็บแค้นในการเลือกเจ้านายผิดของตน และพร้อมจะเข้าด้วยกับซุนเซ็กเพราะต้องการผู้นำที่เก่งกาจไม่ใจแคบไร้ซึ่งความสามารถอย่างเล่าอี้ว ไหนๆก็ย้ายเข้าร่วมทัพซุนเซ็กแล้ว ไทสูจู้จึงขอเวลาซุนเซ็กในการไปรวบรวมพลทหารเก่าของเล่าอี้วที่ยังกระจัดกระจายกันอยู่หลายทัพให้มาเข้าทีมของซุนเซ็กด้วย เรื่องนี้ใครฟังก็ต้องหวาดระแวง เพราะเพิ่งถูกจับมาหยกๆใครจะยอมปล่อยให้ออกไปง่ายๆแม่ทัพและที่ปรึกษาหลายคนของซุนเซ็กก็ได้ห้ามปรามเอาไว้ แต่ซุนเซ็กก็ไม่ฟังและยังยืนยันอนุญาตให้ไทสูจู้ออกไปรวบรวมพลพรรคสมาชิกเก่า เมื่อไทสูจู้ได้ยินคำตอบก็ยินดีและสัญญาว่ารีบกลับมาภายใน3 วันก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน เมื่อไทสูจู้ขอเวลาออกไปรวบรวมไพร่พล ซุนเซ็กจึงพักทัพเอาไว้แต่ที่ปรึกษาและแม่ทัพทั้งหลายก็ไม่มีใครเชื่อลมปากของไทสูจู้ จึงปักไม้เอาไว้เพื่อทำนาฬิกาแดด หากเกินกว่าเวลาที่กำหนดไว้ก็จะถือว่าไทสูจู้เป็นศัตรูและพร้อมจะออกล่าทันที เมื่อเริ่มเข้าใกล้เวลาที่นัดหมาย จะมองออกไปสุดลูกหูลูกตาแค่ไหนก็ยังไม่มีแววไทสูจู้จะกลับมา ที่ปรึกษาหลายคนเริ่มมองไปในทางเดียวกันว่า สงสัยงานนี้จะสัญญาลมปากเป็นแน่แท้ แต่แล้ววลีเด็ดก็ออกมาในจังหวะนี้เอง ข้าซุนเซ็ก ใช้คนไม่สงสัยถ้าสงสัยไม่ใช้ ยิ่งตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นที่ซุนเซ็กมีต่อไทสูจู้เข้าไปอีก และแล้วก็มีฝุ่นตลบคละคลุ้งพร้อมเสียงม้าศึกเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆไทสูจู้กลับมาตามสัญญา มาทันเวลาที่กำหนดกันเอาไว้พอดิบพอดี และแน่นอนครับงานนี้ไทสูจู้ไม่ได้มาตัวเปล่าเพราะยังมีสัญญาอีกข้อ คือรวบรวมไพร่พลเก่าของเล่าอิ่วที่เหลือรอดมาร่วมด้วย งานนี้ซุนเซ็กจึงได้รับโบนัสถึง 3 อย่าง คือ 1 ได้ตัวขุนพลที่เก่งกาจอย่างไทสูจู้ 2 ได้พลพรรคมาเข้าร่วมเพิ่มเติม และสุดท้าย 3 ซุนเซ็กยังได้รับคำชมจากลูกน้องทุกๆ คนในเรื่องขององค์การใช้คน ให้ยิ่งมั่นใจได้ว่าซุนเซ็กคนนี้ใช้คนไม่ผิดจริงๆ หลายครั้งเราอาจเคยผิดคำพูดหรือผิดสัญญา ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว บางคนอาจให้โอกาสที่สองแต่สำหรับบางคนก็อาจไม่ให้เลยคนอย่างไทสูจู้เมื่อรู้ว่าผู้นำแบบเล่าอิ่วไม่ควรจะอยู่รับใช้อีกต่อไป และมองเห็นว่าซุนเซ็กคือนายดีที่ตามหามาตลอด งานนี้ถึงสัญญาเอาไว้อย่างไรก็ต้องมาตามนัด เพราะสัญญาข้อนี้ของไทสูจู้พูดแล้วไม่มีคืนคำ เพราะไทสูจู้รู้ตั้งแต่แรก ว่าในที่สุดเขาก็เจอผู้นำที่แท้จริง ผู้นำที่เขาพร้อมมอบกายถวายชีวิต ผู้นำที่ทำให้ไทสูจู้ทำในสิ่งที่สัญญาเอาไว้